แนวโน้มของอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยของปีนี้ครับปี 67 ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าปี 68 ทิศทางเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับมูลค่าการจำหน่ายเครื่องนุ่งห่มในประเทศของไทยโดยรวมนะคะในปี 67 และ 68 คาดว่าจะหดตัวต่อเนื่องค่ะที่
ครับ
5.7% และ 2.2% ตามลำดับนะคะ โดยปัจจัยกดดันหลักนะคะจะมาจากกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ลดลงค่ะ จากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะซึ่งก็จะกดดันต่อความต้องการเสื้อผ้าค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มเสื้อผ้าแฟชั่นแต่ก็ยังมีบาง segment นะคะที่ยังเติบโตได้อย่างเช่นเสื้อผ้ากีฬาค่ะจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ใส่ใจด้านสุขภาพมากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับเทรนด์ ESG นะคะก็ยังมีแนวโน้มเติบโตได้อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติหรือเส้นใยรีไซเคิลก็ยังคงเติบโตได้ตามกระแสรักสิ่งแวดล้อมที่มากขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านของมูลค่าการส่งออกเครื่องนุ่งห่มของไทยนะคะในรูปเงินบาทในปีนี้คาดว่าจะขยายตัว
ค่ะ
8.9% ค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากฐานที่ต่ำในปีก่อนนะคะ ส่วนปี 68 ค่ะคาดว่าจะหดตัว 2% ค่ะซึ่งแรงกดดันก็มาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจคู่ค้าหลักนะคะอย่างสหรัฐและสหภาพยุโรปซึ่งไทยส่งออกเครื่องนุ่งห่มไป2ตลาดนี้นะคะรวมกันสูงถึงเกือบ 60% ค่ะของการส่งออกเครื่องนุ่งห่มทั้งหมดค่ะ รวมทั้งก็จะยังมีแรงกดดันนะคะจากทางด้านของทิศทางเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่ามากขึ้นด้วยก็ทำให้โดยรวมแล้วค่ะคาดว่าอัตราการใช้กำลังการผลิตเครื่องนุ่งห่มไทยนะคะเฉลี่ย
อืม
ครับ
ในปี 67 และ 68 จะอยู่ที่ราว
อืม
38% ค่ะ ซึ่งก็ยังคงต่ำกว่าในช่วงก่อนโควิดนะคะที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่
ค่ะ
50% ค่ะ
เห็นชัดจะเป็นส่วนกำลังซื้อนะคะที่เรามองว่าน่าจะยังภาพรวมหดตัวอยู่แต่ถ้ามองในส่วนการแข่งขันกันเองของผู้ประกอบการในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมแฟชั่นหรือว่าเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มตรงนี้ค่ะตอนนี้ภาวะสถานการณ์เป็นยังไงคะ
ค่ะก็ต้อง ยอมรับนะคะว่าตัวภาวะการแข่งขันของธุรกิจผลิตเครื่องนุ่งห่มไทยอยู่ในระดับที่สูงนะคะทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดส่งออกโดยตลาดส่งออกเนี่ยไทยสูญเสียความสามารถในการแข่งขันเนื่องจากค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำของไทยที่สูงกว่าคู่แข่งนะคะทั้งจากทั้งเวียดนามและกัมพูชาเกือบเท่าตัวและไทยก็ถูกตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือว่า GSP จากสหรัฐและสหภาพยุโรปด้วยนะคะก็ทำให้ไทยเนี่ยแข่งขันด้านราคาในตลาดโลกได้ยาก อีกทั้งความสามารถในการแข่งขันในประเทศค่ะก็เผชิญกับการแข่งขันที่สูงนะคะกับเสื้อผ้าสำเร็จรูปนำเข้าจากจีนที่มีราคาถูกค่ะซึ่งในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยมีการนำเข้าเสื้อผ้าจากจีนเติบโตเฉลี่ยสูงถึงเกือบ
ค่ะ
13% ต่อปีเลย
อ
ครับ
นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าอาจจะกดดันต่อความสามารถในการแข่งขันด้านราคาของผู้
ืม
อืม
ประกอบการเครื่องนุ่งห่มในประเทศของไทยค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงด้วยไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะถือว่าเป็น
ปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องติดตามครับ
ค่ะซึ่งนอกเหนือจากแรงกดดันจากการแข่งขันกับเสื้อผ้าจากจีนนะคะก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามของธุรกิจผลิตเครื่องนุ่งห่มไทยที่อาจจะกดดันต่ออัตรากำไรของธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิตที่อยู่ในระดับที่สูงค่ะโดยเฉพาะค่าไฟฟ้าและค่าแรงงานนะคะที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของภาครัฐค่ะซึ่งอาจจะบั่นทอนต่ออัตรากำไรของธุรกิจเนื่องจากกระบวนการผลิตเครื่องนุ่งห่มเนี่ยมีการใช้ไฟฟ้าและแรงงานจำนวนมากนะคะอีกทั้งยังมีกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ยังคงเปราะบางค่ะก็อาจจะกดดันต่อ
ครับ
ความต้องการซื้อเสื้อผ้าในกลุ่มแฟชั่นนะคะรวมถึงเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าค่ะก็อาจจะทำให้การแข่งขันด้านราคามีแรงกดดันเพิ่มขึ้นค่ะ